สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องต่อไปชื่อเรื่องว่าของอาถรรพ์ นะครับเรื่องนี้ผมฟังครั้งแรก ผมรู้สึกได้เลยว่ามันเวอร์ไปหรือเปล่าน้อง เพราะว่าน้องก็ส่งเรื่องนี้มา แต่เขาบอกว่า ถ้าพี่เนตรไม่เชื่อ พี่เนตรลองโทรไปถามคนนั้นสิลองโทรไปถามคนนี้สิ ซึ่งเราก็ไม่ได้โทรอยู่แล้วไม่ต้องแสดงตัวว่าตัวเอง เล่าอย่างนั้นนะมันเรื่องจริงนะอะไรเงี้ย แต่ หลังจากนั้นมาเราก็เลยรับฟังเรื่องนี้มาแล้วก็มีคนอื่นๆอีกหลายๆคนที่อยู่ในร่วมในเหตุการณ์เนี่ย เขาก็โทรมาหาเราแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ น้องเต้เนี่ยส่งมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงพี่เนตรผมก็อยู่ในเหตุการณ์จริงๆ อ้าวเราก็แบบ ในเมื่อมีหลายๆคนยืนยันเราก็รู้สึกว่า เอาเรื่องนี้มาเล่าสักเรื่องแล้วกันเนาะนะครับ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเวอร์วังไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ย้อนไปเมื่อ 14-15 ปีนะครับคนที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาชื่อว่าคุณเต้ นะครับคุณเต้ปัจจุบันนี้อายุ 30ละย้อนไป 14-15 ปีคุณเต้อายุประมาณสัก 14-15 นี่แหละนะครับณตอนนั้นนะครับอยู่ในวัยที่อยู่ม.1 ถึงม.2 นะครับ แล้วก็เรียนอยู่ในโรงเรียนต่างจังหวัดทั่วไปเลยนะครับ ตัวเต้เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างครอบครัวมีสตังค์ นะครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับก็มี ค่าขนมไปกินณตอนนั้นนะครับก็เขาก็มีกันประมาณสัก10 บาทแต่เต้เนี่ยก็จะมี20ก็จะได้สตังค์เนี่ยมากกว่าคนอื่นหน่อยนะครับในการที่จะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อขนมกินอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากนั้นมาเต้เองเนี่ยก็เรียนหนังสือ แล้วก็ได้สนิทกับเด็กคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมห้องนั่นแหละเขาชื่อว่าโต้ง โต้งเนี่ยบ้านจะอยู่ใกล้ๆกับวัดห่างจากวัดไปประมาณสัก500 เมตรนะครับคุณพ่อคุณแม่โต้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเลิกกันนะครับอยู่กับคุณพ่อคนเดียวนะครับคุณแม่เนี่ยก็ หายไปเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครถามถึงว่าคุณแม่ไปไหนอะไรยังไง โต้งเนี่ยจะเป็นคนที่น่าสงสาร คุณพ่อคุณแม่ของเต้เนี่ยก็จะบอกเสมอว่า ถ้าเต้ซื้อขนมเนี่ยก็แบ่งให้โต้งมันมั่ง โต้งมันนิสัยดีนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้เจ้าโต้งเนี่ยเวลาที่เจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมีสัมมาคารวะมากๆเพราะว่าตัวของพ่อแม่โต้งเนี่ยชอบไปทำบุญที่วัดบ่อยๆ พ่อแม่เต้นะครับแล้วก็จะเห็นไอ้เจ้าโต้งเนี่ย รับใช้หลวงพ่อนะครับเวลาที่หลวงพ่อไปไหนอะไรเงี้ยก็จะมีไอ้เจ้าโต้งเนี่ยนะครับคอย เดินตามคอยถือย่ามถือโน่นถือนี่อะไรเงี้ยเป็นเด็กวัดนะครับ หลังจากนั้นมาก็จะประเคนพระ ข้าววัดข้าวอะไรก็กินไปด้วยกับตรงนั้นแหละฮะ ซึ่งก็จะเห็นอุปนิสัยของตัวเจ้าโต้งเนี่ยเป็นประจำพ่อแม่ของเต้นะ เวลาที่เต้มาโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็จะพูดเสมอว่าเวลาที่ มีขนมเนี่ยก็แบ่งให้เจ้าโต้งมันมั่งเจ้าโต้งมันน่าสงสารนะแม่มันก็ไม่มีอยู่กับพ่อมันพ่อมันก็มีอาชีพรับจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีก็รู้จักแบ่งปัน นะครับณตอนนั้นตัวของเต้เองเนี่ยเขาก็ เชื่อคำพ่อแม่ เวลาที่ซื้อขนมมาเนี่ยเห็นไอ้เจ้าโต้งเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ได้มีสตังค์นะ ก็จะแบ่งขนมไปให้กิน ก็กลายเป็นสองคนเนี่ยเต้กับโต้งเนี่ยสนิทกันโดยปริยายเลยนะครับ จนเรียนหนังสือในชั้นม.1 มาขึ้นม.2 แล้วนะครับณตอนนั้น14แล้วอายุ14โตแล้วเริ่มโตแล้ว โต้งเนี่ยมันเปลี่ยนไป นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโต้งเนี่ยมันมีตังเนี่ย มาโรงเรียนเนี่ยเยอะผิดปกติ เจ้าเต้มันก็สงสัยว่าเฮ้ยโต้ง ไปเอาตังจากไหนมาวะ ควักมาก็มีแบงค์50บ้าง แบงค์20บ้าง บางทีก็มีแบงค์100ก็มี นะครับณตอนนั้น ตัวเต้เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไปร่ำรวยอะไรมาไป เอาจากไหนมาตังค์อ่ะ โต้ก็เลยบอกว่า กูมีวิธีแล้วกัน เต้ก็เลยพูดว่าโต้ง กูเป็นเพื่อนมึงมานานแล้วนะ ถ้ามึงไปลักขโมยใครเนี่ยกูเลิกคบมึงเลยนะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยกูสั่งมา ถ้ารู้ว่าเพื่อนไม่ดีเราก็ไม่ควรไปคบด้วย โต้งก็เลยบอกว่ากูไม่ได้ขโมยใครมา เงินอันเนี้ยกูได้มาโดยสุจริต แล้วมึงไปทำอะไรมา เออนะกูได้มาสุจริตแล้วกัน กูไม่เคยไปขโมยใครหรอก มึงเชื่อกูสิ หลังจากนั้นมาก็ใช้ชีวิตเป็นปกตินะครับ โต้งเนี่ย หลังๆเนี่ยซื้อขนมมาฝากเต้ด้วย นะครับเอ้ยเต้มันก็รู้สึกแปลกว่าเฮ้ยโต้ง มึงผิดปกติแล้วนะเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมึงมีตังค์เยอะมากเลย เออนะ กูได้มาโดยสุจริตแล้วกัน มึงไม่ต้องสนใจหรอกกูซื้อให้มึงกินน่ะมึงก็กินไป ตอนที่กูอยู่ม.1 เนี่ยมึงซื้อให้กูกินทั้งปีเลย ตอนนี้กูมีตังค์แล้วกูตอบแทนให้มึงบ้าง นะครับ หลังจากนั้นมาก็ใช้ชีวิตปกติไปเรื่อยๆ จนเข้าเดือนที่2นะครับ สิ่งที่เต้มันสังเกตเนี่ยก็คือ ไอ้เจ้าโต้งเนี่ย มันกินไม่หยุดเลย มันซื้อผัดหมี่มาห่อหนึ่ง เด็ก ประมาณสักอายุ14ตัวผอมๆตัวเล็กๆดำๆนะครับ กินผัดหมี่เนี่ยที่ตอนนั้นน่ะเขาขาย5บาทเนี่ย เด็กในวัยนั้นเนี่ย5บาทเนี่ยแทบจะกินได้หมด แต่ตัวของโต้งเองเนี่ยกินถึง3ห่อ นะครับกิน3ห่อเลย เต้ก็มองว่าเฮ้ยโต้ง มึงกินปิดปกติไปว่าวะ กูกินนี่แหละกูหิวว่ะ ทำไมกูหิววะเหมือนกูไม่อิ่มเลยอะนะครับ พอเข้าห้องเรียน ใต้โต๊ะเนี่ยยังมีขนมอีกนะครับมันก็เอามากินแอบครูมากินแอบครูมากินจนครูจับได้ ครูก็เรียกโต้งไป นายโต้งเธอทำไมเอาขนมมากินในห้องครูบอกแล้วห้ามเอามากินไม่ใช่เหรอ ก็โดนตีไป แต่ลักษณะของโต้งเปลี่ยนไปฮะ คนเราโดนครูตีเนี่ยยืนกอดอก ครูก็ตีฟึบฟึบฟึบไป ปฏิกิริยาของเด็กที่โดนตี มันจะต้องมีอาการที่เจ็บ หรือแม้แต่หน้าบึ้งหน้างอต่างๆมีครบหมด ระหว่างที่ครูตีไป โต้งมันหัวเราะ ตีไปทีหนึ่งมันก็หัวเราะ <laughs> ตีไปทีหนึ่งก็ <laughs> นักเรียนที่อยู่ในห้องตกใจกันหมดว่า เฮ้ย โต้งเป็นไรวะ รวมถึงครูด้วย พอครูเนี่ยเห็นโต้งหัวเราะเนี่ยยิ่งตีหนักกว่าเดิม มันเหมือนการเยาะเย้ยในการที่ทำโทษนะครับครูก็ตีปุ๊บ เปี้ยงเปี้ยงไปก็ยังหัวเราะ หัวเราะไม่พอ หันหน้ามาทางคุณครู แล้วก็พูดว่าตีอีกสิครับ ผมชอบ ครูก็รู้สึกว่า แววตานั้นน่ะ มันไม่ใช่แววตาของโต้งอีกแล้ว ครูก็เอาไม้เรียวเนี่ยเสียบไว้ แล้วก็เดินมาจับแขนโต้งว่า โต้ง เธอเป็นอะไรหรือเปล่า โต้งก็ก้มหน้าลง แล้วก็หันหน้ามาอีกครั้งหนึ่งบอกว่า ตีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วโต้งก็เดินเข้าไปนั่ง วันนั้นเป็นวันที่เต้เนี่ย รู้สึกกลัวโต้งมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนเรา ไม่ใช่เพื่อนเราอีกต่อไปแล้ว นี่มันเป็นอาการของอะไรบางอย่างที่ มันแปลกมาก หลังจากนั้นมาคุณครูเนี่ย ยืนอึ้งอยู่พักใหญ่ๆเนื่องโดยนักเรียนก็มองไปทางโต้ง คุณครูก็เลยเอามือเนี่ยเคาะ นะครับเกี่ยวกับโต๊ะว่าเอานักเรียน ต่อไปทำการเรียนต่อครับก็เรียนไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับโต้งก็คือ โต้งเอาปากกาฮะ เขียนไปบนสมุด แล้วก็ขูดไปขูดมาขูดไปขูดมาขูดไปขูดมา เต้นั่งข้างๆเห็นก็เลยมาจับมือว่าไอ้โต้ง มึงจะขูดสมุดทำไม สมุดพังหมดแล้ว โต้งก็หันหน้ามาแล้วก็บอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกู กูเกลียดมัน มันทำกู แล้วก็หยิบปากกาที่ตัวเองเขียนเนี่ย เจาะไปที่สมุดปังปังปังคุณครูก็ตกกระจายฮะเนื่องด้วยคุณครูอยู่ในช่วง dead air พอดีกำลังทำอะไรไม่รู้กำลังจะพูดต่อแต่มันเงียบพอดี ไอ้เสียงที่ปากกาปักเนี่ย มันทิ่มลงไปกับพื้นโต๊ะตึ้งตึ้งตึ้ง นักเรียนทุกคนลุกกันหมดเลยฮะ ล้อมวงมา แล้วก็มองไปที่โต้งโต้งก็ยังทำอยู่ แล้วโต้งก็มีสายตามองไปที่คุณครู แล้วโต้งก็พูดว่า กูเกลียดมึง คุณครูมณีรัตน์ โต้ง ฉันว่าเธอไม่ปกติแล้ว เดี๋ยวจะไปเรียกผู้ปกครองมาคุย เธอเป็นอะไรของเธอแน่ สิ่งที่เธอทำเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆกลัวไปหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเธอต้องหยุดพฤติกรรมตรงนี้ ไม่อย่างนั้นจะไปบอกกับครูใหญ่ ตึ้งตึ้งตึ้ง กูเกลียดมึงแล้วก็เอาปากกานะครับขูดกับสมุดปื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 ด แล้วก็นิ่งไป หัวเนี่ยพับลงไปกับพื้นเลย นะครับทุกคนก็มาเรียกโต้งไปปฐมพยาบาลกันใหญ่เลยนะครับก็อะไรวะ นะครับพาไปห้องพยาบาลกันนะครับ คนก็ไปมุงกันครูก็บอกว่าอย่ามุงอย่ามุง นะครับก็ออกไปจากห้องพยาบาลเป็นห้องเล็กๆนะครับ ก็ปฐมพยาบาลเอายาดมให้นะครับ ครูใหญ่ก็มา ครูมณีรัตน์เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ครูใหญ่ ตอนนี้โต้งเนี่ยมันมีอาการแปลกๆตาขวางขวางและที่สำคัญเนี่ย อาการเนี่ยมันทำให้เพื่อนๆกลัวไปหมดเลยอาการเนี่ยมันเหมือนคนโดนผีเข้าณตอนนั้นที่พูดเนี่ยก็คือเจ้าเต้เนี่ยก็อยู่ด้วยนะครับ ครูใหญ่บอกว่าไม่หรอกมั้งคุณครูคิดมากไปหรือเปล่าเด็กน่าจะมี พฤติกรรมอะไรแบบนี้เลียนแบบหรือเปล่าไปดูหนังการ์ตูนมาแล้วก็เลียนแบบหรือเปล่า ครูมณีรัตน์ก็บอกว่า ไม่ใช่ครู อาการเนี้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆและนักเรียนทุกคนเนี่ยกลัวโต้งหมดเลย สักพักหนึ่งโต้งก็ตื่น นะครับ โต้งก็บอกว่า ครูครับพาผมมาตรงนี้ทำไมครับ ปกติแล้วโต้งเป็นคนสุภาพเหมือนที่ผมบอก ไอ้เต้ก็เข้าไปสะกิดเพื่อน ไอ้โต้งมึงอะ เอาปากกาไปทิ่มโต๊ะแล้วมึงก็โวยวายมึงเกลียดมึงเกลียดมึงอะไรก็ไม่รู้ โต้งบอกว่า ใช่เหรอเพื่อนกูทำอย่างนั้นจริงๆเหรอกูไม่ได้ทำนะ สักพักก็พาโต้งมา ที่โต๊ะสมุดเนี่ยฮะกระจุยกระจายหมดเลยนะครับ เป็นรอยของการขูดต่างๆเนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นมาครูมณีรัตน์เนี่ยเขาก็เรียกคุย นะครับ เขาก็ถามว่าโต้งเธอไปทำอะไรมาก่อนที่จะมาโรงเรียนเนี่ยเธอไปทำอะไรมากิจวัตรประจำวันของเธอเนี่ยไปทำอะไรมา ก็ซักถามไปตามปกติเลย โต้งก็ตอบตามปกติว่าตัวเองก็ไปกลับบ้านก็ไปช่วยคุณพ่อทำโน่นทำนี่นะครับไปตัดไม้มาเผาถ่าน ก็ไม่ได้มีอะไรตามปกตินะครับ ครูมณีรัตน์ก็บอกปกติแน่นะเธอ แต่สิ่งที่เธอเป็นเนี่ยมันไม่ปกตินะ เพราะฉะนั้น จะต้องเรียกผู้ปกครองเนี่ยมาคุยกับคุณครูหน่อย เดี๋ยวเธอกลับบ้านไปไปเรียกคุณพ่อคุณคุณพ่อของหนู มาคุยกับคุณครูหน่อยนะ สักพักก็ให้โต้งกลับบ้านไปแล้วก็ไปเรียก พ่อของโต้งมาที่โรงเรียนนะครับ ก็เป็นการคุยกันครูมณีรัตน์ก็ซักถามคุณพ่อ คุณพ่อก็บอกว่าลูกเขาก็เป็นปกติดีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ มันก็แปลกๆกับการที่เป็นแบบนี้นะครับ เต้เนี่ยมันคิดในใจว่า ไอ้ที่มันมีตังมาทุกวันเนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันสงสัยมาตลอดเลยระยะเวลาเป็นเดือนแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยไปทำอะไรมาถึงได้ตังมา แล้วอาการที่เป็นน่ะมันทำให้เต้กลัว นะครับด้วยความเป็นเด็กฮะอายุ14มันรู้สึกกลัวกับสิ่งนี้ว่าเฮ้ยเพื่อนกูเป็นอะไรวะ หลังจากนั้นมาก็เชิญคุณพ่อกลับไป ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็มาโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับ อาการตรงนั้นน่ะมันเริ่มจะเป็นอีกแล้ว เวลาที่เป็นเมื่อไหร่ มันจะมีอาการที่หยิบปากกามาแล้วก็ขูดกับสมุด คราวนี้นะครับสิ่งที่เป็นก็คือมีเพื่อน นะครับที่อยู่ใน ร่วมชั้นด้วยกันที่เกิดเหตุวันนั้นแหละ หลังจากพักเที่ยงเนี่ยก็ลงมากินข้าวกันนะครับ พอลงมากินข้าวกันก็จะมีเพื่อนบางกลุ่มที่นิสัยไม่ค่อยดี มันก็จะมาแซวโต้งว่ามึง ไอเด็กผีนี่หว่ามึงเป็นอะไรวะมึงผีเข้าเหรอวะ มึงถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ มึงบ้าปะวะว่ามึงบ้าแล้วอะไรเงี้ยคือมีการแบบ ว่ากันนะครับในหมู่เพื่อนนะครับมันเป็นปกติของคนเนี่ยที่แบบมันจะมีคนดีกับคนไม่ดีนะครับ หนึ่งในนั้นเต้ก็นั่งอยู่กับโต้ง แล้วก็เพื่อนกลุ่มเนี้ย 3-4 คนมันก็ลุมว่า อาการของโต้งเป็นอีกแล้วฮะ หยิบปากกามาแล้วมันก็ขูด นะครับณขณะนั้นน่ะนะครับ ทานข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ขึ้นมาบนชั้นแล้วก็มาอยู่ในห้องแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็แซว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  สิ่งที่ปรากฏก็คือเต้เห็นกับตาเลยว่าตาเนี่ยมันแดงปั๊ด นะครับ แล้วมันก็จ้องหน้าไอ้คนที่ด่ามัน สักพักหนึ่งไอ้คนที่ด่ามันที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันน่ะ มันมองหน้าบอกเฮ้ย ผีว่ะเฮ้ยมันเป็นผีว่ะแล้วมันก็ถอยหลังวิ่งออกไปเลย เต้ก็ มองหน้า สิ่งที่เห็นก็คือตาของไอ้เจ้าโต้งเนี่ย มันแดงฮะคนเรามีตาดำกับตาขาว แต่บริเวณตาขาวเนี่ยมันแดงไปทั้งตาเลย ไม่ได้แดงเป็นสีเลือดไอ้ไม่ได้แดงเป็นเส้นเลือดนะครับแต่มันแดงก่ำเลย หลังจากเห็นอยู่ 3-4 วิสักพักกระพริบตาปุ๊บ หายไป โต้งก็บอกว่าเฮ้ยสมุดกูขาดอีกแล้วว่ะ ซึ่งอาการนี้มันแปลกมาก เต้ก็เลยแบบว่าเฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่เพื่อนเราแล้วมันแปลกอ่ะก็เลยบอกโต้งกูถามจริงอ่ะมึงเป็นอะไรเปล่าวะ มึงมีอาการที่เปลี่ยนไปนะเว้ย เวลาที่มึงโกรธหรือมึงเกลียดใครเนี่ยอาการมึงออกเต็มที่เลยนะ แล้วกูถามมึงจริงอ่ะมึงเอาตังค์จากไหนมาทุกวันเนี้ย โต้งก็ซึมซึม แล้วโต้งก็บอกว่า เดี๋ยวเลิกเรียนน่ะ มึงไปกับกู เดี๋ยวกูจะพาไป แต่มึงห้ามบอกใครนะ เต้ก็บอกว่าได้ เดี๋ยวพากูไปกูรับรองว่ากูไม่บอกใคร วันนั้นเลิกประมาณ 3:30 ถึง 4 โมงนะครับ โต้งก็พาเต้ไป ก็พาเดินลัดเลาะเข้าไปในวัด เดินเข้าไปจนสุดหลังวัดเลยท้ายวัดเลย เดินไปตลอดทางไอ้เต้ก็ถามตลอดทางว่าไอ้โต้งมึงไปไหนวะเนี่ยมึงพากูมาทำไม ป่าก็รกทึบมึงพากูมาทำอะไรตรงนี้นะครับ เดินจนไปสุดทาง เป็นโกดังเก็บศพฮะ แล้วโต้งก็บอกว่า สิ่งที่กูได้มา กูไม่ได้ขโมยเข้ามานะ แต่กูยกมือไหว้ขอแล้ว ขออะไรวะ มึงเห็นซองใส่ศพไหม มันจะมีปูนบางๆโบกปิด มึงแค่เอาอะไรไปกระเทาะเนี่ยปูนตรงเนี้ยมันก็ออกแล้ว แล้วในศพเนี่ยบริเวณรอบๆศพที่อยู่ในโกดังในซองเก็บศพ เขาจะใส่ตังไว้ กูเนี่ย ไปขอ กูไม่มีตังกินหนม กูก็เลยบอกกล่าวกับศพนี้ว่ากูขอแล้วกัน ผมขอแล้วกันครับผมอยากได้เงิน แล้วกูก็หยิบมา บางอันฟุกฟุกมีแบงค์ร้อย 3-4 ใบก็มี แล้วสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีถึง2 ศพ 3 ศพก็มีที่เก็บไว้ตรงนี้ เพื่อรอทำการฌาปนกิจ บางทีก็เป็นศพคนรวยก็มีนะมึง เวลาที่มาอยู่ตรงเนี้ย เขาก็มาใส่ไว้ก่อน เดี๋ยว100 วันเขาจะมาทำพิธีอีกที ตังเต็มเลย กูไปเอามาจากนี้แหละ โอ้ยเต้ เต้เนี่ยถึงก็เข่าทรุดเลย เต้ก็บอกว่าตังที่มึงซื้อขนมให้กูเนี่ยมึงเอามาจากศพเหรอ เออเอามาจากนี่แหละ สักพักหนึ่งสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ ไอ้เจ้าโต้ง มันนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วมันก็ก้มหน้าลง แล้วมันก็เงยขึ้น แล้วมันก็พูดกับไอ้เต้ว่า กูไม่อนุญาตให้มันเอาไป แต่มันมาเอาของกูไป มันต้องชดใช้ เป็นเสียงผู้ใหญ่ ดังมากไอ้เจ้าเต้ตกใจวิ่งออกไปทางด้านหลังเลยนะครับ วิ่งออกไปเลยสุดกำลังเลยมันกลัวมากฮะมีความรู้สึกว่าวันนั้นอะกลัวมาก วิ่งไม่สนใจแล้วว่าใครอยู่ยังไงอะไรเงี้ย หลังจากนั้นมาเต้มันก็ออกจากตรงนั้นมาแล้วก็กลับบ้านฮะ กลับบ้านเนี่ยเต้บอกว่าวันนั้นน่ะมันคิดมากเลยมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย สิ่งตรงนี้หรือเปล่าที่มันเป็นอย่างนั้น นะครับ หลังจากนั้นมาก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ก็เช้าวันจันทร์ ก็มีข่าวแจ้งมาว่า พ่อของ เจ้าโต้งมาแจ้งนะครับที่บริเวณวัดเนี่ย เขามีประชาสัมพันธ์ประกาศว่า ตอนนี้เด็กชายโต้งไปอยู่ตรงไหนตอนนี้พ่อตามหาอยู่ สมัย 14-15 ปีก่อนเนี่ยเขาจะมีประชาสัมพันธ์ที่อยู่ในวัดทุกวันนี้น่าจะมีนะฮะ เขาประกาศใส่ไมค์นะครับว่าตามหาลูกชายนะครับ หลังจากนั้นมาก็ประกาศพอถึงวันจันทร์เนี่ยคุณครูก็มาแจ้งเรื่องว่า ตอนนี้เด็กชายโต้งได้หายออกไปจากบ้านนะเขาตามหากันอยู่ ถ้ามีเพื่อนๆนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนพบเห็น ก็ช่วยแจ้งมาทางครูหรือแจ้งไปทางพ่อแม่ของโต้งด้วยเพราะว่าตอนนี้พ่อแม่เป็นห่วงมาก เขาได้ไปแจ้งตำรวจไปแล้วว่าลูกชายเขาหายไป ตั้งแต่คืนวันศุกร์ รวมถึงเวลาตรงนี้ก็เสาร์อาทิตย์ด้วยก็3 คืนแล้ว นะฮะเขาก็ไปแจ้งงั้น โอ้โห เต้เนี่ย มันก็รู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ย มันเกิดอะไรกับเพื่อนวะ นะครับ ในณขณะนั้นเขาก็ตามหากันแล้วก็กลายเป็นข่าวนะครับที่บอกกล่าวกันอยู่ ในแวดวงของนักเรียนตรงนั้นนะครับ สุดท้ายครูมณีรัตน์เนี่ยก็ได้มาพูดกับเต้ แล้วก็มาบอกกับเต้ว่าเต้ ฉันเห็นว่าครูเห็นว่าเธอเนี่ยสนิทกับโต้งอ่ะ เธอได้เจอกับโต้งครั้งสุดท้ายที่ไหน เต้มันก็อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอ่ะนะครับครูมณีรัตน์เนี่ยเขา ดูแลลูกศิษย์มาเขาจะรู้ว่าอาการอย่างเงี้ยของเด็กเนี่ย มันเป็นยังไงเขาก็เลยบอกว่า เต้ เธอบอกมานะ ว่าไอ้เจ้าโต้งมันไปไหนเธอต้องรู้แน่ๆเลยเธอถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เต้ก็เลยบอกว่าครูครับ ผมเจอครั้งสุดท้าย ผมเจอมันที่โกดังเก็บศพครับ ฮะ เจอที่โกดังเก็บศพเหรอ แล้วมาไปทำอะไรกันที่โกดังเก็บศพ เจ้าโต้มันไปเอาตังในซองใส่ศพครับฮะ ไปเอาตังในซองใส่ศพ ตายแล้วถึงว่าอาการมันถึงเป็นแบบนี้เหมือนคนผีเข้าเลยไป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 รีบไปแจ้งครูใหญ่นะครับ ครูใหญ่ก็ประสานงานกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยเจอครั้งสุดท้ายที่โกดังเก็บศพนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าใครจะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นมาก็ไปแจ้งเจ้าอาวาส ไปแจ้งคุณพ่อนะครับก็ตามหากันนะครับ ในวันนั้นน่ะเต้บอกว่าเต้ไม่ได้เรียนเลย เพราะว่าจะต้องไปชี้เป้าว่าตัวเองไปเจอเพื่อนตรงไหนอะไรยังไงแล้วไปเจอยังไงนะครับ เต้ก็ไปด้วยนะครับกับที่โรงเรียนนะครับก็พาไป เด็กนักเรียนคนอื่นก็เรียนตามปกติแต่เต้ต้องไปนะครับ พอไปถึงโกดังเก็บศพ ซึ่งโกดังมันก็เป็นสังสีเก่าๆอ่ะซึ่งก็ไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรนะครับเนื่องจากว่าคงไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับมันเปี่ยวมากแล้วก็ที่สำคัญน่ะมันน่ากลัวไปตอนกลางวันเนี่ยเต้ยังบอกว่าผมกลัวมากพี่เนตร เข้าไป สิ่งที่พบเห็นก็คือ น่าจะเป็นฝีมือของโต้ง เพราะว่าปูนบางอันเนี่ย มันมีรอยฉาบใหม่ๆซึ่งมันเป็นฝีมือของเด็กอ่ะ มันฉาบไม่ได้สวยเหมือนคนที่ผู้ใหญ่เขามาทำกันนะครับ มันก็จะเป็นรอยฉาบที่มัน ขรุขระมั่งไม่เรียบมั่งอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าวาดท่านจำได้ว่า ตอนที่มาฉาบปูนที่มาทำอะไรแบบเนี้ย ช่างที่เขามาทำเขาทำดีนะ แต่ทำไมถึงทำออกมาได้แย่ขนาดนี้นะครับ หาไปเรื่อยๆก็พยายามเดินหากันทั่ว สิ่งที่มันปรากฏก็คือ มีคนที่ไปหาร่วมด้วยนะครับ เป็นคุณครูอีกท่านหนึ่งเป็นครูผู้ชาย เขาไปเจอเท้าของเด็ก อยู่ในซองเก็บศพ ซึ่งซองเก็บศพนี้ไม่ได้โบกปูน สักพักหนึ่งพ่อก็ไปเห็น จำเท้าของลูกได้ ลูกชายเข้าไปนอนอยู่ ในซองเก็บศพนั้น ร่างไร้วิญญาณ โต้งตายอยู่ในซองเก็บศพ แล้วเต้ก็เล่าให้ฟังทั้งหมดว่า โต้งมันไปเอาตังเข้ามา แล้วอาการมันก็เกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้รวมถึงครูมณีรัตน์ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โต้งมันมีอาการเปลี่ยนไป สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เจ้าวาดท่านน่ะ ท่านก็บอกว่าท่านเสียใจนะ โต้งเนี่ยปกติแล้วเป็นเด็กดีมาก แล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าถ้าเรียนจบม.6 เนี่ย เจ้าวาดท่านจะเป็นคนส่งเสียให้เรียนมหาลัย แต่ก็ไม่นึกเลยว่าโต้งเนี่ย จะคิดแบบนี้กับการที่จะเข้ามาเอาสตางค์ ที่อยู่ในโกดังเก็บศพ แล้วจะด้วยอาถรรพ์อะไรก็แล้วแต่ เหตุการณ์ในคืนวันนั้นไม่มีใครทราบได้ว่า โต้ง เข้าไปนอนใน ซองเก็บศพทำไม เต้ก็โดนตำรวจเรียกสอบ ครับเต้ก็ให้การไปตามที่ตัวเองเจอนะครับ สุดท้ายแล้วเต้ก็รอดจาก สิ่งต่างๆก็ให้การไปตามปกติเขาก็ดูแล้วว่าเด็กเนี่ยไม่ได้โกหกนะครับ สุดท้ายแล้วเต้ก็ได้หลุดจากตรงนั้นมา แล้วเต้ก็เลยบอกว่าตัวผมเองนะ ตลอดระยะเวลาที่เรียนหนังสือ เวลาที่ขึ้นชั้นม.2 เข้าม.3 เก้าอี้ที่นั่งโต๊ะที่นั่งของโต้ง คุณครูได้เอาไปเก็บ เพราะว่าคุณครูเวลาสอนหนังสือ จะเห็นไอ้เจ้าโต้งเนี่ย มานั่งเรียนหนังสือด้วย จนคุณครูสอนหนังสือไม่ได้ ต้องมาเอาโต๊ะกับเก้าอี้ชุดนี้ ออกไปเก็บ ที่เก็บของนะฮะในโรงเก็บของ นะครับ แล้วเวลาที่นักเรียน มาเข้าค่ายกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายกีฬาค่ายลูกเสืออะไรต่างๆเนี่ย ผ่านตรงนี้จะได้ยินเสียงร้องไห้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเสียงของโต้ง นะครับ เรื่องนี้กลายเป็นตำนานที่เกิดขึ้น ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วก็ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งตัวของเต้เองได้มาเล่าให้ผมฟังแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่เคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่เดียวกับเต้เนี่ย เขาก็เล่านะให้เราฟังด้วยซึ่ง 2-3 คนนี่ที่เล่าด้วยกันเนี่ยก็คือเล่าเหมือนกันหมดเลย แต่สิ่งที่ได้ประสบพบเจอมากที่สุดก็คือตัวของเต้เองที่ อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลยนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้